ซื้อ Unit Link ตอนไหนได้ทุนชีวิตสูงที่สุด ใครที่กำลังสนใจ Unit Link ต้องดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะไปดูสาระดีๆ ขอคนละหนึ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Unit Link เป็นประกันชีวิตที่ใช้เงินก้อนเล็กในการสร้างทุนชีวิตก้อนใหญ่ให้กับคนข้างหลังที่เราต้องดูแลในวันที่เราไม่อยู่ค่ะ อธิบายง่ายๆแบบนี้ค่ะ ถ้าวันนี้เราซื้อ Unit Link ด้วยเงิน ห้าหมื่น บาทค่ะ เกิดว่าเราตุยไปค่ะ บริษัทประกันก็จะมอบทุนชีวิตเป็นเงินให้กับคนที่เราต้องดูแลสูงสุดได้ถึง สิบ ล้านบาทเลยค่ะ ถ้าเราเอาเงิน ห้าหมื่น บาทตัวนี้เนี่ยไปฝากไว้กับธนาคาร แล้วเกิดเราตุยไปเหมือนกันเงิน ห้าหมื่น บาทจะยังคงมีมูลค่าเท่าเดิมค่ะ ทีนี้ไม่ใช่ว่าเงิน ห้าหมื่น บาทจะสามารถสร้างทุนชีวิต สิบ ล้านให้กับทุกคนได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับเพศและก็อายุของผู้ซื้อ โดยปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงจะสามารถบูสต์ทุนชีวิตได้สูงกว่า ถ้าเราลองไปดูที่ตารางมรณกรรมค่ะ ก็จะพบว่าอัตราการเสียชีวิตของผู้หญิงเนี่ยน้อยกว่าผู้ชายค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นแต่ละบริษัทประกันก็จะมีตารางในการบูสต์ทุนชีวิตที่แตกต่างกันออกไปค่ะ วันนี้อยากจะเอาตัวอย่างของ My Style Protect Unit Link จากบริษัท Allianz อยุธยา มาให้ทุกคนลองดูตารางบูสต์ทุนชีวิตกันค่ะ สำหรับผู้ชายแรกเกิดถึงอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยเบี้ย ห้าหมื่น บาท สามารถบูสต์ทุนชีวิตไปได้สูงสุดถึง สิบ ล้านบาทเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายอายุ สามสิบหกถึงสี่สิบ ปี เบี้ย ห้าหมื่น บาทเท่ากันจะสามารถบูสต์ทุนชีวิตได้สูงสุดแค่ ห้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สรุปง่ายๆคือ Unit Link ยิ่งซื้อตอนอายุน้อยๆ ก็จะสามารถบูสต์ทุนชีวิตได้สูงกว่าค่ะ ใครเคยซื้อ Unit Link ตัวไหนมาบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดเซฟและแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยค่ะ